โอเคครับก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม BASMOMED TV วันนี้เราก็จะมาทำการสอนรับของอีกแล้วนะครับผม ก็จะเป็นการ์ด อี เอ็กซ์ พี อัปเกรดปืนเลเวลสามนะครับผมจำนวน ยี่สิบ ใบนะครับผม ปืน เอ เค หนึ่งสอง หนึ่งกระบอกไปใช้ฟรีๆเลยนะครับผม กติกาก็คือถ้าใครมีเบอร์ที่เยอะหน่อยนะครับผมก็จะได้รับของ เยอะกว่าคนที่คนคนที่มีเบอร์น้อยนะเออ ก็ เข้าไปที่ Event นะผม E V E N T ด้านล่างซ้ายตรงนี้เลยนะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดมาที่แนะนำแล้วไปที่ออสตาระเบิดตีไกลนะผม ก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็มากดที่ชวนเพื่อนมากดไลค์ให้ฉันนะครับผม ก็กดเข้าไปเลย กดเข้ามาปุ๊บเราก็ส่งไปใน message นะครับผม Messenger ตรงนี้เลยนะครับผม ก็กดเข้าไปปุ๊บเราก็ไปคัดลอกลิงก์ที่เราส่งให้เพื่อนเรา แล้วก็ นำลิงก์ตัวนั้นไปวางใน Google นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดตอนที่ผม นำลิงก์ตัวนั้นไปวางใน Google เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็นำลิงก์ที่คัดลอกมาเมื่อกี้มาวางใน Google เลยนะครับผม แล้วก็กดค้นหาไปเลย ค้นหาเสร็จปุ๊บให้ไปปรับภาษาไทยด้านมุมขวาบนของโทรศัพท์ผมไปนะครับผม ก็กดเป็นภาษาไทย แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม กดไป แล้วมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็มันให้กดใส่เบอร์ตรงนี้ก็ที่เลขหกสิบตรงนี้ก็ ให้เปลี่ยนเป็นหกสิบหกนะครับผม ก็ใส่เบอร์ไปเลย ก็ตรงนี้ก็พอใส่เบอร์เสร็จปุ๊บ ก็ให้กดรับโค้ดนะครับผม ก็ เดี๋ยวมันจะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันอกหลักไม้เราก็มาใส่ เอส เอ็ม เอส ตรงนั้นนะครับผม ก็กดแตกไปเลย เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมใส่เสร็จเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มากดหัวใจตรงนี้เลยผม ด้านล่าง ได้กดไลค์สี่ครั้งตรงนี้นะคุณ ก็กดไปเลย ก็แค่นี้เราก็ได้รับของรางวัลเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดก่อนที่ตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในเกมกันเลย โอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไปใส่เบอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็รางวัลก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับผม รับรางวัลนี้เลยนะ ตรงนี้เลยก็กดเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะถ้าเรา มีคนเชิญประมาณสิบสอง ถ้าเรามีเบอร์ประมาณสิบสองเบอร์เราก็ เข้าไปกดหัวใจในรหัสของเรานะทุกคน เราก็จะได้ปืน เอ เค หนึ่งสอง นะผม แต่ผมยังไม่ได้ไง ผมมีอยู่ ห้าเบอร์นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ ส่งให้เพื่อนใส่ให้ผมนะครับผม ก็กดรับไปเลยนะผม รับปุ๊บของรางวัลก็จะไปอยู่ในกล่องจดหมายนะผมก็เข้าไปรับกันเลย นี่ครับผมผมก็ได้มาเลยนะ รับไป สำหรับใครที่มีเบอร์เยอะหน่อยก็จะได้เปรียบนะ จะได้เปรียบนะครับผมในกิจกรรมนี้ ก็ไม่มีอะไรเลยนะก็สำหรับใครที่ ทำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผม ล่างคลิปด้วยนะครับผม ก็ลาไปก่อนครับผม